วันนี้ที่ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลกที่เดินทางมาร่วมการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ใน
บาทปกเกล้าปกกระหม่อม พระราชโวโรกาส นำคณะเอกอัครราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทาน
65 ประเทศทั่วโลกซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น
พระบรมราชานุเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่
ระหว่างวันที่ 19ถึง 24 พฤศจิกายน
ที่
ความต้องการค่านิยม
2566 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อรับพระราชทานพระบรมราโชวาทแล้ว
นโยบายของรัฐ
โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรได้กราบบังคมทูลขอ
จุดยืนนั้น นิยม
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท
พระราชทานพระราชกระแสไปยังชุมชนไทยในต่างประเทศ
ข้าพระพุทธเจ้านายธานี ทองภักดี
เขาก่อนเราก็เจอกันที่ ลอนดอนตอนงานบรมราชาภิเษกของ พระเจ้าชาล ได้เห็น ความน่ารักของคนไทยได้เห็นความภูมิใจในการเป็นไทย ได้เห็นมิตรจิตมิตรใจของคนไทย ก็ปลื้มใจก็ กลับมา ก็ยังคิดถึงพวกเขาตุ๊กตาที่เขาให้ก็ยังตั้งอยู่ในบ้าน บนโซฟามองทุกครั้งก็นึกถึงพวกเขา ก็ฝากความรักความคิดถึง แล้วก็ความปลื้มภูมิใจที่เขารักษาความเป็นไทยและเป็นผู้แทนของประเทศชาติและสังคมไทย แล้วไม่ว่าคนไทยอยู่ที่ไหนถ้าเกิดเขามีความตั้งใจมีความภูมิใจในการรัก บ้านเมืองภูมิใจในบ้านเมืองก็อยู่สบาย แล้วความเป็นไทยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็รอดทั้งนั้นฝากความรักและคิดถึงไป เขาด้วย
ส่วนเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราเครือรัฐออสเตรเลียได้กราบบังคมทูลถามถึงประสบการณ์ขณะเสด็จไปทรงศึกษาที่ออสเตรเลีย
เกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านางสาวอาจารีศรีรัตนวงศ์
ในโอกาสที่ปีหน้าผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียจะเดินทางมาเยือนประเทศไทย
เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ขอพระราชทานพระบรมรา
พลเอกเดวิดเฮอร์ลี่ เป็น นักเรียนในร้อยร่วมชั้นร่วมรุ่นกับข้าพเจ้า รู้จักกันตั้งแต่ 2515 ตอนเราเข้ามาจากพลเรือนมาเป็นนักเรียนในร้อยชั้นหนึ่ง เรียนด้วยกันจนถึง 2518 แล้วก็มีการติดต่อ มาเสมอ ก็ การไปออสเตรเลียนี่ ก็มีความ น่าประทับใจและมีประโยชน์เพราะว่าได้อยู่ ประมาณ7 ปี ตั้งแต่เป็นนักเรียนโรงเรียนมัธยมหรือเตรียมทหาร และ เข้าศึกษาโรงเรียนร้อยอีก4 ปีจากนั้นไปอยู่หน่วยทหารต่างๆอีก1 ปีก็7 ปี คือ ได้ประโยชน์ในการ ได้ความรู้ได้ รู้จัก เข้าใจชีวิตของ คนออสเตรเลียทั้งคนในเมืองคนต่างจังหวัด ทุกอาชีพเพราะว่าทหารสมัยนั้นก็มาจากหลายอาชีพ แล้วก็ได้ รับการฝึกให้อดทน ให้อดทนให้อดกลั้น และ ให้มีร่างกายจิตและจิตใจที่แข็งแรงซึ่งก็เหมาะสมสำหรับ ข้าพเจ้าในวัยหนุ่มสมัยนั้น ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เพื่อนมา ถ้าเกิดศึกษาที่ไหนก็ตาม ตั้งใจศึกษารู้เขารู้เรา ศึกษาให้ได้ตามที่เราต้องการก็ดี เพราะฉะนั้นการต้อนรับพลเอกเฮอร์ลี่ก็เป็นจุด หมาย หนึ่งซึ่ง เป็น symbol หรือเครื่องหมายแห่งความเป็นมิตรระหว่างทั้งสองประเทศ
เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาได้กราบบังคมทูลถามถึงความคาดหวังต่อทูตในโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงและขอพระราชทานคำแนะนำเพื่อนำไปปฏิบัติ
จากพระองค์ข้าพเจ้านายเชิดเกียรติถากร เอกทูตณกรุงพนมเปญ ข้าพเจ้า ขอพระราชทานพระบรมรา
โลกเปลี่ยนแปลงเสมอ ประเทศชาติและโลกสังคมในโลกเปลี่ยนแปลงตลอด ก็ จะบอกว่าคาดหวังก็ไม่ได้คือเป็นหน้าที่ของพวกท่านที่จะ ศึกษาอย่างที่บอกพูดไปเมื่อกี้แล้วว่า ศึกษาสถานการณ์วิเคราะห์สถานการณ์ แล้วก็ รู้หรือวิเคราะห์สถานการณ์ versus ตระหนักและรู้ใน ความต้องการของประเทศชาติ แล้วก็มา apply เอา เพราะงานทูตนี่เป็นงาน dynamic ไม่ใช่ static มัน มีขอบเขตมีกฎเกณฑ์อยู่แต่ ขอบและกรอบของ งานทูตนี่คือ dynamic ตลอด อย่างที่บอกว่าไม่ใช่ถือค็อกเทล ถือแก้ว Thailand Thailand อย่างเดียวเหมือนสมัยเมื่อตอนข้าพเจ้าเด็กๆทูตก็ทำแค่นั้นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ต้องรู้ ต้องเป็นคนไทย ต้องทันสมัยและต้องปรับเพราะอาจจะเจออะไรแปลกๆเพราะว่าการทูตเนี่ยบางทีมันก็ จริงใจบ้างไม่จริงใจบ้าง หรือจริงใจในผลประโยชน์ แล้วก็ต้องเจอคนไม่จริงใจเยอะ ในหลายๆรูปแบบ แต่เราก็ต้องรักษาความในว่าจริงใจ ของเราไว้เพื่อดำเนินธุรกิจดำเนินภารกิจของเราไปได้ แต่ด้วยจิตใจที่ดีจิตใจที่เป็นธรรม
และเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานแนวทางการปลูกฝังเรื่องของความผูกพันของคนรุ่นใหม่กับประเทศไทย
ตามฝ่าละอองธุลีพระบาทเกล้ากระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายณัฐวัฒน์กฤษณภระ เอกอัครราชทูตณ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ มันมีตลอดเวลา รุ่นใหม่ก็กลายเป็นรุ่นเก่า ไม่แน่ว่า รุ่นใหม่คืออะไรรุ่นเก่าคืออะไรเพราะสมัยเราหนุ่มๆกันเราก็รุ่นเราใกล้เคียง เขาก็ว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่คนสมัยนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นสมัยลุงสมัยป้าคนเขาคิดอย่างนี้อย่างนั้น คนรุ่นใหม่ ไม่มีความคิด คนรุ่นใหม่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้เราก็เคยเป็นคนรุ่นใหม่กันทั้งนั้นที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ก็ คนไทยก็ควรจะมีความภูมิใจว่าเรา มีเชื้อชาติ ของเผ่าไทยคนไทย มีขนบธรรมเนียมประเพณีมีค่านิยมมีความเป็นคนไทย มีภาษามีศาสนา แล้วก็ ทุกคนก็มีความคิด ที่ดี ส่วนใหญ่ ส่วนรุ่นใหม่รุ่นเก่านั้น สมัยก่อนตอนเป็น นักเรียนหรือเป็นเลขาตรี คนเขามาบอกทูตเขามาบอกว่าพวกคุณคนรุ่นใหม่คิดอย่างนี้คิดอย่างนั้นควรจะเป็นงั้นสมัยผมนี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้ มันก็พอกันนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นใหม่อ่ะทุกคน ก็ต้องเรียนรู้ทุกคน ก็ต้องเข้าใจ ประสบการณ์ก็ทำให้คนรุ่นใหม่ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่มีใครอยากเป็นคนรุ่นเก่าหรอก ก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์ขึ้น อย่างกระทรวงต่างประเทศชอบพูดสมัยก่อนพวกข้าพเจ้าเป็นคนหัวก้าวหน้า มันก็ต้องก้าวหน้าก้าวหน้าในทางที่ถูก ในทางที่สัมมาที่ถูกต้อง ไม่ก้าวหน้ามันก็เป็นเต่าล้านปี แต่ก้าวหน้าแล้วก็ความคิดไม่สร้างสรรค์ความคิดบ่อนทำลายมันก็ไม่ใช่ความก้าวหน้า เหมือนรุ่นใหม่รุ่นเก่าเหมือนกันคนรุ่นปัจจุบันก็คือคน รุ่นใหม่ คนเก่าพัฒนามาเรื่อยๆวันเวลาผ่านไป เกิดดับเกิดดับไป มันก็เป็นทุกวันที่เราตื่นมาเราก็เป็นคนใหม่คนรุ่นใหม่แต่เรามีประสบการณ์เพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ ก็ เหมือนกับพวกเราทุกคนเขาก็ต้องมีประสบการณ์เขาต้องได้ ความเข้าใจความรู้การเรียนรู้ต่างๆ